โอ้ แล้วก็ตลอดการมอบที่วงปีพาทของบุญชู บุญชูเช่นเคยรับร้องให้กับรายการดี ส่งธงชัยเอ้ยเย้
แม่จ๋า แม่เป็นไงบ้างแม่โอ้ยเลือดเยอะเลย แม่ พ่อ
พ่อจ๋า แม่จ๋า นี่ลูกมาไม่ทันแล้วจ้ะ
แม่จ๋า แม่
เหมือนจะสิ้นใจ เมื่อถวายชีวิต เหมือนจะกลายเป็นผี
แม่จ๋า
ถูกเผา
กลับบ้านแล้วนะพ่อ
เราต้องนั่งซึมเศร้า ความทุกข์มันเผา เพราะพา
น้ำตาแม่ไหล ใจหม่นหมอ
แข็งใจกลับบ้านเรานะพ่อ
งลูกทั้งสองยิ่งนัก น้ำตาใสไหลพา ลูกอย่า คิดมากเลยนะ แม่ถูกเชือดเลือด แม่ถูกเชือดเลือดสาด รักทุกอย่างเอาไว้ เสมือน คนไข้คนไข้
นั่งน้ำตาหยด
พ่อจ๋า
หมด ตนบุญต่อ จะทำแม่พ่อตาย คิดแล้วไม่ไหว ตัว
ชีวิตคนเรา มีแค่นี้ ไม่ได้
แม่จ๋า แม่
แม่อย่าพูดเป็นอะไรนะ
ช่วยแม่ฉันด้วย
ไม่ต้องใคร รวนหา
แม่นะ
แม่ฝากพี่เจ้าด้วยนะลูกนะ
ไม่แม่อย่าพูดแบบนี้สิ
เจ้าจงอย่าได้ ครว หา ถ้าชีพหนิ่ง ลาบลวง ชะตา
ช่วยแม่ฉันด้วยช่วยแม่ด้วยแล้ว
สุริยันฟังพ่อนะ ไอ้คนที่ฆ่าพ่อ ไอ้นรธามันที่ฆ่าพ่อ
พ่อ
พ่อจ้าพ่อเราอยู่นี่จ้ะพ่อ
ไอ้ขุนบำเรอไอ้ขุนบำเรอมันเอาเรื่องไปบอกนรธาไอ้คนที่ฆ่าพ่อมันก็คือนรธา
แม่ พ่อแม่
อะไรจะเกิดขึ้นรับชมรับฟังครับพี่น้องที่เคารพ ผู้ช่วยหมอมาแล้ว
อ้าว สงสัยหมอจะมาไม่ทันซะแล้ว ขอโทษที มัวแต่ดูลิเกบุญส่งธงชัยอยู่ ตายแล้ว
ช่วยฉันก่อนเถอะจ้ะ
ขอโทษด้วยโอ้โหตายคู่เลยตอนนี้ หมดแล้วมั้ง
ช่วยด้วยนะ
ลิเก สองฉากสามฉากตายโอ้โหตัวละ1,500ตายไวเหลือเกิน กู700แม่งอยู่ยันเลิกเลย เดี๋ยวจะเอาใครไปดีเนี่ย
ใครก็ได้รักษาให้ด้วย
นี่แม่ตายนานยังเนี่ย
สักพักแล้ว
ทำไมขึ้นอืดไวจังเนี่ย
มาตบปากเลย
โทษทีไปไปไปแม่จ๋าโถ
ควบเลยเหรอจ้าไหวเหรอ
เฮ้ย ผีพ่อมึงเฮียเนี่ยเดินเองได้ดูดิ จริงเชียวแม่จ๋าว้าวโอ้โหเฮียเนี่ยพ่อทั้งแม่เลย
ไม่ของพ่อ
โทษทีกูมาไม่ทัน เนี่ย
พี่สุริยัน
เสียทั้งพ่อทั้งแม่เลย
พี่เห็น ว่าทำไมพ่อกับแม่ ถึงคอยเข้มงวดกวดขันให้พี่มีฝีไม้ลายมือประดับชีวิตเอาไว้ วันนี้พี่เห็นหรือยัง ยามที่ไพร่พล เหล่าปัจจามิตรมันทำร้ายพ่อกับแม่ แม้กระทั่งเราเอง ก็ไม่มีปัญญาปกป้องผู้ที่มีพระคุณ พี่จะไปไหม อ๋อ ไปไม่ได้สินะ เพราะวันวันหนึ่ง ไม่เคยทบทวนฝีไม้ลายมือตามที่พ่อว่า ไม่เป็นไร พี่ฟังไว้นะ วันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายที่เราเห็นหน้ากัน เพราะฉันจะไปล้างแค้นไอ้นรธาให้กับพ่อ ดินแห่งลานาไทยโปรดเป็นพยาน ถ้าข้านำแค้นกลับคืนมาไม่ได้ ก็ขอให้พระแม่ธรณีลงหน้ากันข้า
จันทา
สร้างความโกรธแค้นให้กับสุริยัน
นี่น้อง
เขาจะทำยังไง
อะไรขนาดนี้เหรอ
เพื่อแก้แค้ ให้พ่อและแม่
เอายังไงดีวะ
จะขอกลับตัวดีชั่ว รู้ตนและจะขอ เริ่มต้น ตั้งตัว
ความว่าไง
หากเป็นกระเทย คนย้อเย้ยกันทั่ว ต่างก็เนียนว่าอยากหน้า จะให้เขาชื่นชม ว่าสมเป็นชายให้เขาชื่นชม เราสมเป็นชาย เราก็ มีเลยล้นเหลือ เสื้อขาวให้โซ น้องโอก็เสือ เราไม่ใช่เหยื่อขอยา
เอาไง งอยกูเอาด้วย
จะเปลี่ยนเป็นมาดชื่นชม ฮะ
เอาไงมึงเอาไงกูเอาด้วย
เอาด้วยเหรอ
จะเป็นหญิงจะเป็นชายจะเป็นอะไรกูได้หมด จะเอาไง
มึงเป็นได้แน่นะ
ได้สิ
เสื้อขาวให้โซ น้องโอก็เสือ เราไม่ใช่เหยื่อ ขอยา จะเปลี่ยนเป็นมาดเจ้าชู้ ให้ท่านดูกันให้ชุ่ม เปลี่ยนจากน้องโอเป็นพี่หนุ่มเทพบัญชา เปลี่ยน
เปลี่ยนตัวด้วยแล้วเปลี่ยนเพศด้วยครับ
ด้วยความแค้น